สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงปีที่แย่ที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งเนี่ยจะมีชีวิตอยู่ได้เลยนะครับ แต่ให้พูดกันตรงๆ เรื่องนี้เองเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะแล้วแต่บุคคลเป็นอย่างมาก เพราะคำว่าแย่ที่สุดของแต่ละบุคคลเนี่ยมันไม่เหมือนกัน หลายๆคนอาจจะบอกว่าเป็นปีที่เกิดสงครามโลกหรือเปล่า หลายๆคนอาจจะบอกว่าปีปัจจุบันเนี่ยแหละแย่สุดแล้วนะครับ แต่ใน community ของอินเทอร์เน็ตแล้วก็ community ของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยหลายๆคนชี้เป้าไปที่ปี 536 นะครับโอ้ยย้อนกลับไปเป็นพันปีเลยนะครับผมประมาณแบบ 1,500 ปีที่แล้วเนี่ยทำไมปีนั้นถึงเป็นปีที่แย่ที่สุดในการที่เราจะมีชีวิตอยู่ได้กัน เป็นปีที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยทำไมกันนะครับ วันนี้แหละเรามาหาสาเหตุกันดีกว่า อย่างแรกเลยนะครับผมจากบันทึกของอาณาจักรไบเซนไทน์ที่ได้มีการบันทึกเอาไว้ในหลายคนเลยนะครับที่กล่าวถึงลักษณะของปีปีนี้ พวกเขาได้บอกว่าปีปีนี้เนี่ยเป็นปีที่มืดมนตลอดทั้งปี เป็นปีที่ไม่มีแสงอาทิตย์เลย และเชื่อกันว่าดวงอาทิตย์อาจจะไม่สามารถกลับมาส่องสว่างได้เหมือนกับที่มันเคยเป็นทำไมปีปีนี้ถึงมืด มีหมอกลงเต็มปีเลยล่ะมันเกิดอะไรขึ้น หลายๆคนเองเนี่ยนะครับผมก็ได้นำบันทึกตรงนี้เนี่ยนะครับไปเชื่อมโยงสอดคล้องกับเรื่องราวอื่นๆหลักฐานอื่นๆทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ได้พบว่าในปีปีนี้เองเนี่ยมันเกิดภูเขาไฟระเบิดขึ้นหลายที่บนโลกมากๆเลยนะครับนั่นทำให้เกิดหมอกภูเขาไฟต่างๆเนี่ยปกคลุมไปทั่วโลกไปหมดเลย และส่งผลร้ายแรงเป็นอย่างมาก นอกจากนี้เองจากบันทึกเนี่ยนะครับก็ยังได้มีการบอกอีกว่าพืชผลพืชพันธุ์อะไรเนี่ยก็ตายกันหมดปลูกไม่ได้ เพราะว่าแสงอาทิตย์ขึ้นมาเพียงวันหนึ่งเพียง4ชั่วโมงเท่านั้น น้อยมากๆเลยนะครับ อารมณ์แบบว่าแสงอาทิตย์ขึ้นแค่ตอน6โมงถึง10โมงอย่างเงี้ยมันน้อยมากๆเลยนะครับทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตกันได้ ทุกอย่างเนี่ยก็อยู่ในความยากลำบากหมดนะครับผมสมัยนู้นเองเนี่ยไม่ได้มีไฟฟ้าด้วยนะกลางคืนก็มืดมิด เท่ากับว่าวันวันหนึ่งเนี่ยมันแทบจะมืดมิดไปทั้งวันเลยนะครับและสิ่งที่ร้ายแรงต่อมาคืออะไรนะครับถ้ามันมืดถ้ามันไม่มีของกินมันอดอยากทุกคนทุรนทุรายหมดมีคุณภาพชีวิตที่ไม่ดี สิ่งที่มักจะตามมาต่อไปเนี่ยก็คือโรคระบาดครับแล้วพอโรคระบาดมาถึงเจอกับปีที่ไม่มีแสงอาทิตย์ผู้คนอดอยากใช้ชีวิตไม่ดีอาหารก็ปลูกไม่ได้ถูกไหมร่างกายของมนุษย์เองเนี่ยก็อ่อนแอลงระบบภูมิคุ้มกันก็ต่ำลงต่ำลงทำให้โรคระบาดเนี่ยจู่โจมอย่างมากมายมหาศาลนะเกิดความเสียหายเป็นวงกว้างเป็นอย่างมากเลย มีการคาดการณ์ว่าจากภัยโรคระบาดในครั้งนี้ที่มันได้เริ่มต้นเพราะเหตุการณ์ในช่วงเวลาประมาณปีนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้มีคนตายยาวไปเรื่อยๆเลยเนี่ยจนกว่าเหตุการณ์จะจบเนี่ยแล้วก็โรคระบาดนี้เนี่ยถูกกล่าวขนานกันว่ามันคือโรคระบาดแห่งจัสติเนียนนะครับเพราะว่าตอนนั้นจักรพรรดิแห่งจัสติเนียนเนี่ยเป็นผู้ปกครองรัชสมัยนี้อยู่ ก็เลยตั้งชื่อตามพระมหากษัตริย์ที่ปกครองอยู่ไปเลย ควรจะดีใจไหมเนี่ยแต่อีกหนึ่งสาเหตุที่ขนานนามตามชื่อพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับผมก็เพราะว่า ตัวของพระเจ้าจัสติเนียนเนี่ยเป็นคนสั่งให้มีการขนย้ายศพของผู้ที่ติดโรคนี้ออกจากกรุงคอนสแตนติโนเปิลนะครับสาเหตุนี้เองเป็นสาเหตุที่ช่วยทำให้โรคระบาดเนี่ยแพร่ไปได้ไกลขึ้นหนึ่งเลยคือศพถูกเอาไว้ข้างนอกถูกไหมคนข้างนอกก็มีโอกาสติดเชื้อไปได้และ2อันนี้สำคัญมากๆเลยก็คือคนที่เอาศพออกไปเนี่ยมันคือคนที่ไม่เป็นโรคยังไงนะครับนั่นก็เท่ากับว่าโรคเนี่ยก็แพร่กระจายไปสู่คนที่มันไม่เป็นในช็อตที่แบบเอาออกไปเนี่ยได้เยอะมากๆเลยก็ทำให้โรคเนี่ยยิ่งแพร่กระจายกันเข้าไปใหญ่เลยนะครับและในปัจจุบันนี้เองเนี่ยก็ได้มีการค้นพบว่าโรคระบาดจัสติเนียนนั้นเกิดจากแบคทีเรียที่เป็นแบคทีเรียแบบเดียวกับกาฬโรคนะครับแต่โรคในยุคนั้นกับกาฬโรคที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยอันเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นความแตกต่างแบบเบื้องลึกลงไปเจาะลงไปข้างในโลกแบบละเอียดมากๆแล้วนอกจากนั้นเองนะครับผมมาดูที่ฝั่งจีนบ้างดีกว่าในช่วงปี 536 เนี่ยก็ได้มีช่วงบันทึกที่อาจจะไม่ได้บันทึกเป็นปีเป๊ะๆนะครับแต่เขาก็คาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเดียวกันนั่นก็คือได้มีเศษฝุ่นสีเหลืองเนี่ยตกลงมาจากท้องฟ้านะครับซึ่งถ้าแปลกันง่ายๆมันก็น่าจะเป็นพวกฝุ่นภูเขาไฟนั่นแหละตกมาจากท้องฟ้าในช่วงฤดูร้อนทำให้หลายๆคนเนี่ยเรียกกันว่านี่คือหิมะแห่งฤดูร้อนนะครับแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยการตกของมันมาเนี่ยมันไม่ได้ดีเลยเพราะว่ามันได้บดบังแสงสว่างนะครับแล้วมันก็ทำให้เกิดอากาศที่หนาวเย็นแทนที่ช่วงหน้าร้อนที่เป็นหน้าเพาะปลูกเนี่ยจะมาแบบเฮ้ยเกิดการเติบโตของพืชผลอันนี้โอ้ยพืชเหี่ยวหมดเลยอากาศหนาวมีแต่ฝุ่นเต็มไปหมดเลยเนี่ยพืชก็ล้มตายนะครับเกิดความอดอยากฆ่าคนตายไปมากมายมหาศาลนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับก็ยังมีการค้นพบหลักฐานการมีภูเขาไฟระเบิดในช่วงเวลาใกล้ๆนี้อีกด้วยนะก็ไม่สามารถพินพอยต์ได้อย่างแน่ชัดว่ามันเกิดขึ้นวันไหนแต่ก็คาดว่าในช่วงนี้น่าจะมีภูเขาไฟขนาดใหญ่เกิดที่ไอซ์แลนด์ซึ่งเป็นการปะทุภูเขาไฟขนาดใหญ่ที่ส่งผลไปทั่วโลกและยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมนักวิทยาศาสตร์หลายคนเนี่ยก็พุ่งเป้าไปที่อีกหนึ่งภูเขาไฟด้วยว่าน่าจะระเบิดในช่วงเวลาเดียวกันนี้เหมือนกันนั่นก็คือภูเขาไฟที่เอลซัลวาดอร์นะครับก็เท่ากับว่าไม่ได้มีภูเขาไฟระเบิดแค่ที่เดียวแล้วก็นอกจากนี้เองก็ยังมีหลักฐานบ่งชี้ว่าภูเขาไฟในอเมริกาเหนือเนี่ยก็เกิดปะทุขึ้นมาด้วยเช่นกันก็เท่ากับว่าถ้ามันเกิดพร้อมกันเยอะขนาดนี้จำนวนเถ้าถ่านภูเขาไฟที่มันเข้าสู่ชั้นบรรยากาศเนี่ยมันจะเยอะมากๆเลยจนอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าโลกได้เข้าสู่ยุคน้ำแข็งขนาดเล็กที่มีชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่า Late Antique Ice Age นะครับเหตุการณ์นี้ทำให้โลกเนี่ยอุณหภูมิลดลงจากการที่ว่ามีหมอกเนี่ยเต็มชั้นบรรยากาศไปหมดเลยแสงอาทิตย์ไม่สามารถเจาะเข้ามาได้และนั่นก็ทำให้เกิดการล้มตายของพืชผลมากมายในขณะที่มนุษย์เนี่ยกำลังเติบโตงอกงามอยู่นะครับนั่นเท่ากับว่ามนุษย์ที่กำลังเบ่งบานอยู่เนี่ยโอ้อาณาจักรรุ่งเรืองเลยเจอเหตุการณ์นี้เข้าไปเนี่ยส่งผลกันยาวไปอีกเป็น10 ปีเลยนะครับจู่ๆท้องฟ้าก็มืดมนจู่ๆอากาศก็มีแต่ฝุ่นไม่สามารถหายใจได้หรือว่าบางที่เองเนี่ยไม่สามารถเพาะปลูกอะไรได้เลยคนอดอยากตายเยอะมากๆจากเหตุการณ์นี้ซึ่งหลักฐานต่างๆบนโลกที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยก็ชี้ไปว่ามันคือการระเบิดของภูเขาไฟนะครับและจากการวิเคราะห์ของนักวิทยาศาสตร์หลายคนก็มองว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้โลกในปีนี้แล้วก็ปีถัดๆไปเนี่ยเป็นช่วงที่แย่มากๆแต่ถ้าจะให้ระบุว่าปีที่เป็นปีที่แย่ที่สุดเลยเนี่ยก็คงจะเป็นปี 536 นี้แหละครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยมันก็เป็นเพียงประวัติศาสตร์เท่านั้นนะครับผมและแน่นอนประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ใช่ทุกอย่างจะตรงไปตรงมานะมันเป็นแค่บันทึกที่ส่งข้ามกาลเวลามารวมกับหลักฐานที่มันเกิดขึ้นทางวิทยาศาสตร์เฉยๆในบางมุมมองเนี่ยเราอาจจะเห็นปีที่มันแย่กว่านี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับมันก็แล้วแต่มุมมองของคนนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมที่ช่อง Mystery World ได้เอามาฝากท่านผู้ชมกันเอาไว้ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยวันนี้ลาละครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับและหลังจบคลิปนี้เองเนี่ยเราอยากจะมี interaction กับผู้คนมากขึ้นอยากให้มี engagement กันมากขึ้นนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมตอบคำถามกันดีกว่าว่าสำหรับทุกคนเนี่ยนะครับเอาเฉพาะปีที่เรามีชีวิตอยู่นะแบบว่าเอาเป็นอายุก็ได้อายุเท่าไหร่หรือว่าปีไหนเนี่ยเป็นปีที่แย่ที่สุดในชีวิตคุณแล้วทำไมมันถึงแย่นะครับก็ลองมาแชร์เหตุการณ์กันได้เหมือนกันนะครับผมมาคิดว่าแชร์กันสนุกๆนะครับไม่ต้องเปิดเผยชื่อก็ได้ถ้าไม่อยากเปิดเผยถ้าไม่สะดวกใจอะไรแบบนี้ก็ลองมาระบายดูได้ถ้าเรามีอะไรอยากเก็บไว้ในใจนะผมคิดว่าตรงนี้เองอ่ะมันจะช่วยสร้างทำให้เราอ่ะเป็น community กันมากขึ้นนะครับผมแล้วเราก็มาคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้มากขึ้นนั่นเองถ้าว่างๆผมก็จะเข้ามาตอบด้วยนะครับแต่ถ้าไม่ว่างเนี่ยก็ขออภัยแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคุยกันอย่างสุภาพนะครับผมไหนๆเราก็โตกันมาแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เราก็เป็นอารยชนกันแล้วนะครับไม่ใช่จะมาด่ากันเวลาจะทำให้ความบาดหมางหรือความไม่เข้าใจตรงกันมันหายไปได้เนี่ยผมว่าการเปิดใจและรับฟังกันและกันนะช่วยได้ที่สุดแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้วันนี้ลาแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ